สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับช่องครัวพ่อเอ วันนี้มีเมนูจานเด็ดจานด่วนอีกแล้วครับ พอดีเดินผ่านหน้าบ้านมาเห็นใบกะเพราแดงนะครับกำลังสวยก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูสามชั้นทอดกรอบผัดใบกะเพราแดงนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรานำแป้งทอดกรอบครับ ใช้ยี่ห้อ UFM นะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำเย็นจัดเข้าไป 2 ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันก่อนครับ จากนั้นเตรียมหมู3ชั้นมานะครับ หั่นชิ้นพอดีที่เราต้องการนะครับ ชิ้นพอดีคำ วันนี้ใช้ 200 กรัมครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าหน่อยนะครับ ให้เข้ากัน ใส่แป้งที่เราผสมไว้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วพักทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะครับ แล้วเราจะนำไปทอดกัน ตั้งกระทะให้ร้อนดีแล้วก็นำหมูลงไปทอดเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย พอทอดหมูมาจนได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ตักขึ้นก่อนครับ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เทน้ำมันออกแล้วก็เหลือติดน้ำมันก้นกระทะไว้นะครับ ใส่พริกแดงจินดาแล้วก็กระเทียมสับครับ พริกแดงจินดานี้เผ็ดตามชอบเลยนะครับ กระเทียมก็4 กลีบตามชอบได้เลยครับ คั่วพริกกับกระเทียมเราให้หอมก่อนเลย ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ตอนแรกใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก็ได้ ใส่น้ำหน่อย ใส่น้ำปลาลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผัดให้หอมเลยครับ ทุกอย่างหอมดีแล้ว ใส่หมูทอดกรอบของเราลงไปเลย อ้าว ใส่ใบกะเพราที่เราเด็ดล้างไว้แล้วนะครับ ที่มีน้ำติดอยู่ที่ใบด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดกะเพราแท้เราจะไม่ใส่ผักอย่างอื่นนะครับ นอกจากใบกะเพรา ใครชอบแบบ มีน้ำเราก็เติมน้ำได้นะครับ ใครชอบแห้งๆก็ ไม่ต้องใส่น้ำครับเมนูนี้ใส่เท่านี้พอเลย ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ หมูสามชั้นทอดกรอบ ผัดใบกะเพราแดงนะครับ น่าทานมากๆ มีกะเพราแล้วก็ต้องมีไข่ดาวนะครับ ทำง่ายๆเองนะครับเมนูนี้ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ